คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
อันต้นสามพัน
ถึงหมื่นหนึ่ง
เต็งหมื่นหนึ่ง
โอเค
กักหมื่นหนึ่ง
อืม พันหมื่น
คือหน่อยแท้มื้อนี้เงินลูกค้าได้เงินลูกค้ามามื้อนี้เพิ่นโอน
คือ
เอา
มาเฮ็ดงานให้เพิ่นแล้ว
อืม
เห็นบ่
ได้เงินมาหลายได้มื้อนี้
บ่เด่นได้
ว่า
ประเดิม
ให้มาหน่อยแท้
เสียได้
คือให้กดให้กักหน่อยแท้
ได้หน่อย
เหมาเลยหก หกสี่หกสูง
หันหันแอบกินไม่ได้ดีจัง
หกสี่หกศูนย์
ทับไปเลย
เหมาเลยเด้อหกสี่หกสูง
เนาะ เออเอา
สองคนกัก
เต็งเบิ่งกัน
พอดีคนละห้าพัน
ทำนั่นล่ะ เปิดรถ
สี่หก
ห้า
บ่มีจัก
ห้า
ไหน หาเอียวๆ
เฮงเฮงเฮง
มีคนถือ
เฮง
บ่
ไอ้
เฮง
มีคนถือเลย
เจ
โอ้ยบ่มีเสีย
มาไหมเนาะ
สี่ไว้นั่งจะตัว
ปล่อยให้เพิ่นได้ซะก่อนแรกๆปล่อยให้เพิ่นดีใจซะก่อนได้เจจั่งซั้นเพิ่นสิบ่เขย่าให้เราเดะ
แต่บ่ได้เงินติ
เขย่าแรงแทงต่ำ
โอ้แขนงามแท้ ได้เงินได้
ยังมามาทวงกันเด้
เขย่าแรงแทงต่ำ
แม่นบ่ เออเต็งหากันนะหนึ่งสองสามสี่
ไปไฟ แขนงามแท้
เต็งหาจากมาดู
ห้ากับสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หา หาได้ดีละหาสองเนี่ยเอาน้ำเต็งเบากันนะหาสอง
แล้วหาต่ำไปเลย
หาสอง หาสองหาสามเอ๋อประมาณละ
อืม
อ่ะเปิดดู
เปิด
จวดหก
โอ้
หก
เออ
เอี่ยวโอ้โห
มาหกหกเอียวเลย
เห็นบ่
ไม่มีเลย
ตาแรกล่อให้ลงต่ำบัดพ้นลงต่ำบัด
เพิ่นสูง
เปิดขึ้นมาพุ่นหกสองเมตรพุ่น
ไปเองมันเนาะ
อ๋อเนาะ
ว่าเจ้ามือคือ เป่าดีเลยเจ้ามือ
อืมออกเตเบิลนะ
อ่ะ
จะมือคือปื้อใช่ปะ
เขย่ามาเตเบิลเลย
เจ้ามือคือเป่าดีแท้เจ้ามือนะ
เออออกเบิ้ลดีขนาดเลยสองเปิดกับสองเบิ้ล้
โอ ยเนาะ
ข่อยเต็งเนี้ยบานเนี่ย
เต็งแท้บัดนี้
เต็งแท้แล้วบานว้ายตาในเสียงสามเสียงค่อยๆกองหลุดเอาแรกไปหาลอยดูสามเอียวตรงตรงหนึ่งสามสามหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำ
อืม
กับหกสี่
นี่เรา
ทั้งหมดเมา
มาใส่
สี่ห้าหก
จริง
อ่า
สี่ห้าหกเดี๋ยวมันตามเพื่อนๆนะเท่าไหร่แล้วเอาที่นี่แหละเดี๋ยวค่อยนับกัน
อืม
เดี๋ยวแป๊บ
ใส่จังหนักเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
อ่าหกพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกพันอ่ะโอเครู้เรื่อง
อืม
เอาเปิด
อืมเมาเด้อสี่ห้าหก
อืม
เชิดสี่ห้าหกเต็มเต็มตีน
อ่าสี่ห้าหกเต็มเต็ม้
โอ ยวันนี้
เจ้าไปยังอ่ะเนี่ยเดี๋ยวข่อยจ่ายเพิ่น
คักคักขนาดที่นี่
เอ๊ะ
หมื่นเอ็ดเนี่ยข่อยจ่ายเพิ่นนี่
เอาบัตรนี่
โอ้
เจ้าอะไรจ่ายเดี๋ยวข่อยจ่ายก็เจ้าหมื่นหนึ่ง
เอาใส่ใส่แผลเดียวกันเลยอ่า
โอ้
อืมอืม
เออแพ้เดียวกันนะมันมาเต็มเครื่อง
หนึ่ง สอง
เจ้าก็นับเต็มเต็มเลย
สาม สี่
นับให้มันครบเลย
ห้าหกหกห้าสามสิบสามหมื่น
โอ้
โอ้
จะเป็นโดนนักเนาะ
เมาแล้วก็เอาน้ำข่อยอีก
อ่าสามหมื่นอืม
ข่อยเอามาซอยเจอีกดีนะข่อยเอามาซอยเจเป็นหมื่น
บ่แม่นว่าสี่หมื่นบ่ติ
อ่าสามหมื่นพอดีอ่า
ไปที่ละสบาย
เอาไปเอาที่ได้เลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นั่นละเอามาหลายหลายหกมาแต่หกหลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
อืม
โอ้จะเป็นโผดเนาะ
อืมเอาไปก่อน
เอ้ยคักขนาดวะ
ด่างแขนบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
มาบัดที่นี่
ได้บาท
อืม
ได้ทัน
มาบัดที่นี่อ่ากักหาซีมาที่นี่
จากกันสิจะยับออกเยอะหน่อย
อ่าสี่บ่ เท่าไหร่ก็หมื่นเอ็ดเนาะ
หมื่นเอฟ
หมื่นเอ็ดเป็นสองหมื่นสองบ่
สองหมื่นสอง
อ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าข่อยซอยเจไป
มันไปถึงบ่
ซอยเจไปตั้งอันนี้
หมดเขาได้จักสิขายาวสาวเสียเงินตาเดียวหมื่นกี่โต
โอ
ลองสวน้มึงซื้อๆหรอกว่าหั่นน่ะ
โอ้ยขอโทษนะเจ๊เด้อมันถือคักๆนะอ่า
เอ อ
ไม่ยังหรอเมื่อคืนจะ
มาเต็มเครื่องครับโว้ย
เอาเมื่อคืนจะแพ้ก็ได้
นั่นตั้งกระบอดอีก
เอาพ่อจะคิดนำ
โอ้เอาใจเย็นใจเย็น
เนี่ยมึงซะก่อนแม่ไฮโลมัน
อ่า
ตาละ
ตั้งตัวใด
ให้
แพ้เงินได้
ให้อย่าว่าเจ๊เขาใจนะกูหัน
เออถือถือแล้วก็เริ่ม
เออ
จ่ายแล้วงง
ถือนะ
อะไรแล้ว
อ่า
รถที่หาหกคนแหละ
ไป
บ่สวนดอกบ่หันสวนโพด
เอาสภาพ
หกสูงเต็งหกแล้วเนี่ยเอ้า บ่สวนดอก สวนเจ้าของบ่หัน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่ ใส่เดียว เต็งห้า เอา
อ่ะที่ข่อยมาบ้างเด้อบัดนี้
หาเลย
เบิดนี่
หกสาม
หกสูงเต็งหก หกสูงเต็งหก เอ๊ะรู้เรื่องเนาะ
เดี๋ยวเอาเฟอเอาแถมมาอีก
มา อืมหกสูงเต็งหกเด้อ
เอา
บ่สวนแล้วเจ๊เอาจากข้างล่าง
บ่มีเลย มีแต่สองกับสอง
ห่วยไปใส่เบิดเลย
สี่
โอ้ บ่ได้ลิ้นจักเม็ดนึกว่าลิ้นอยู่
บ่มีเอียว
เอาไม่เอียว
มึงดูเมาอีกแล้วข่อย
ถือมัดอืม
มีแต่ต่ำ
อันนี้กินไป หนึ่งสอง สามสามพัน อีกพันหนึ่งเป็นสี่ หนึ่งสองสามสี่เอ้ยเออสี่ เป็นแปดพันรวมเบิด
แปดพัน
เอาแปดพันเจ้าเมื่อกินไป กินไปรถแล้วค่อยจ่ายให้ แปดสองสิบหกเนาะ
แปดสองสิบหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยตำหมูไม่เอียวมีสาม
เจ็ดแปด ห้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
โอ้เตี้ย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 
หนึ่งหก โอ้ บกเบือบรถ
เบอร์จำสี่
เงินข่อย
บอกว่าดูดิ
ว่าว่าไปละสองเปิด
โอ้ยจะได้ขอสามหมื่นกว่า
พอๆกันล่ะข่อยกับเจ้า
ใครเราจะมีสายแขนใหญ่ เนาะ
โอ้โห รอบนี้
เด่นได้เด่นดีได้จนได้แสนแขนใหญ่
แม่นอันนี้เงิน เฮ็ดงานเอาดอก เจ้าก็ว่าไป
เต็งสามกับสี่สองอ่า อ่ายาวเลยสี่ห้าหก หกสูง
หนึ่งสี่
ห้าสูง
ก็มาสี่ได้ ประมาณละ
ห้าสี่หกสี่ สี่สูง
อืม
มักคือกันเอาเปิดแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่สี่สามจากใบด้วย เออสี่สองดีกว่าวะเพราะว่ามันมาดูเลยสี่สองก็ได้
เอาสี่ เอาสี่สองใส่สี่ห้าหก เป
ตามิเสียเสีย
ด
สี่มีจากตัวว่าสี่อะ
ดี อย่าหกก็สวย
โอ้โ
โอ
ตายเลย
ห
้บ่มีจากตัวเลยสี่
สี่สาม โดนอะไรบ้าง
สี่ห้าหกมันก็สวย
สามเท่าไหร่
สองพัน
สองพันโอ้เอาสี่พัน
ต้องมาทันถืออยู่ข่อย
เพิ่มพันหนึ่ง
เกินพันนะ
ห่วย เบิดเงินหน่อยเด้
โอ้คือตำงามแต่ว่า
เปิดไม่ใส่หน่อย
บ่ถืออีกสิเปิดเลยสิได้กดเงินพุ่นเด้อบัดนี้
เอามาเท่าไหร่เด่นอาจากหมื่นกดไป
โอ้ เอามา แสนเดียว เบิดไปเลยเด้ สามสี่หมื่นเลยเด้
แลกวะ แลกไหม ลงรู้ได้อยากเอาแบ่งอร่อยไปแทง
สองสามสี่ห้าบ่ สิมาเอาแบงค์ร้อยยังสิได้ทึนขึ้นจักเทื่อ
ยังว่าเลยจะข้าวหาแบ่งสาม
หนังกล้องมันหมดละ
อืม ขาย ขายหายสี่สอง
อืมมันต้องขายหรอก
มาสี่สองออกมาไปพาตา
ติ่งสองก็คือนี่เออ
เต็ง
เออ
เต็งสองออกมา ใส่ให้หมดขายสอง
สี่พันเนี่ยน่ะ
อืม ห้าสาม อืมเอามา อืม
มาเปิด
ห้าสามเอี่ยว
สี่ห้าหกนี่จ้ะ
สี่สาม
สี่ โอ
หกโอ้โห
้สูง
มาออกสูงอีกแล้วโอ
บัดตาข่อยบ่เต็งก็คือ้มาวะ
ตาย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 
ออกตามหลังอีหลีวะ
สามหน่อย สามจะเป็นออกงามออกอีก
จะมือเจียอีกแล้วจะมือเจียอีกแล้ว
ตาก่อนตดสี่สามเต็งสี่
อืมว่าเสียมาใส่สี่ห้าหกว่าสันเอามาตำอ่า โอ
ง่วย้
ยเนาะ ก็เสียเอาคืนเร็วแต่เนาะจะมือนี่
หลบหน้าหลบหลังอยู่เว้ย
ลงไปลบมาเนี่ยอย่างเขาถึง
อืม
ยาวคอยใช่นะอ่า เอ๊ะบ่ยันอยู่บ่
จะมือมันใจเป็นบ่เนี่ย
บ่ยันหกอยู่
เอาเต็งสี่
หนึ่งสองสาม ห้าสองหก
ขอพื้นที่หน่อย ตัวละอ้วนแล้วหยดหยดหยดไปหยดตัวเองมันเนาะ ไม่จะว่าขอแค่ที่จะไปแค่ย่างไม่ลง
มาดูปล่อยเอาด้วยอันนี้ห้าสองเนาะห้าสองสองเอี่ยวสามสอง หกสูงไป
ส่งจะแค่ย่าเอาไม่คือ
ซ้ำละ
ก็จะกับเป็นยัง
ไปยังเอาบ่เจ้า
เอาเปิด
เด่นไป
เบิ่งเด้อ
เปิดแล้ว
เบิ่งผู้เดียวแล้วบัดบ่ให้เจ
เบิ่งผู้เดียว
มีซีวะ
เบิ่งนำเลย โอ้ยเอี่ยวก่อนหมู่เลย
เดี๋ยวมันก็มีสองเหรอ
มีซีวะ
โอ้
โอ้
ตามก้นตลอดว่าเอียงงัวเฮ้ย
เดี๋ยวมันก็มีสอง
โดนสองเอี่ยวพันติสองเอี่ยวพันหนึ่งเนาะ
โอ้ยตายตาย
ตายข่อยข่อยคือหูอื้อจังเลย
อู้จะสาวแท้
หนึ่งสองสองสามสี่ห้าหก
ดัก ดักทางสูง
โอ้ หนักแล้วข่อย
ดักทางสูงมาทางต่ำ
ตายละ ยายติ
ฮะ
ขยาวไปยังไงอีนี่คือไปซั่นสูง
โอ้ยคือเฮ็ด
มีของว่ะลูกมี
แน่ต่ำแน่เนาะ
อืม
ของ
ขยาวดีแต่ว่าเนาะ
คือเฮ็ดเป็นใช่ปะ
อืม
ลูกมันมีของเลย
สูงแน่ต่ำแน่สูงแน่ต่ำแน่ตายเลยข่อยบัดนี้ ข่อยรู้แล้วบัดนี้เพิ่นใส่น้ำหนักเบามันสิออกสูงใส่น้ำหนักแรงมันสิออกต่ำ
นี่บ่
อืมหกสี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเอาดู
หกห้า
นี่เอาแป้งทับเอา
อืม
ทั้งหมดเหมาสี่ห้าหก
อืม
ตัวใด
เนี่ยสี่ห้าหก
นี่บ่มานี่บ่
อ่าแมน
ยืดยาวดิ
อ่าสี่ห้าหก
ไป
เออไปเปิด
ลงทุนอีกพันหนึ่ง โอ้สี่ห้าหกกับเจ๊
ใส่ค่อยๆเนี่ย
นี่นะเสียหง
รอดู
โอ้โห
โอ
สีดำ
โอ้โ
้
สิบเอ็ด
หไม่
ออกสิบเอ็ดอีก
อันนี้คืนบ้านอย่างเดียว โอ
ไม่ใช่เลย้
ยตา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 ย
สิบเอ็ดบ่มีหกบาทนี่
หกมา
น่าจะถือแก๊กเปิดอยู่ข่อย โอ้ยไปต้องไปไปเงียบไปขี่ไปเงียบว่าดอกแค่เป็นช่องนี่ เจ๊ซื้อกาแฟซื้อมันหยังมาไว้บ่
มีอยู่อยากยังก็กิน
เอ้ยโอ้มีนมบ่บำรุงนมมาแล้วบ่เฮ้ย
น้ำนมด้วย
โอ
บ่ถือบ่ถือมันต้องบำรุงซะก่อนละ
เอาก็กิน้ได้ไหม
คือเฮ็ดเป็นใช่ปะ
กินบ่ เอาบ่
สาม
เอ๊ะ
สามเปิดล่ะ อ่า อ่าสเจก็สันเก่งแท้ว่ามื้อนี้วะ เจก็สันเก่งแท้มัก
เอาไว้ตะวิว อยากกินรสของเก๋มันซื้อมา
ขอบคุณครับผม
เอาหลอดวะล่ะ
บ่บ่ แม่นมักตำอยู่ตาย นะ ต่ำสาม
ลงก่อนรถข่อย ข่อยนั่งซะก่อน
ต่ำเอียว
บ่ถึงแก๊กเปิดเลย นักแล้ว
ต่ำสามต่ำเอียวเอ้า บ่บ่ โอ้ยเอียวสองสามมาสั่น
ห้าห้าสี่
เดี๋ยวมาแล้ว
โอ้ยเต็มเต็มโอ้ยเอียวมาโอ้ยนะเหยียบสิบเอ็ดไฮโล
สามสามสี่
เหยียบสิบเอ็ดไฮโล
เอาใจเอียงอ่ะ
ได้เกินพันหนึ่งเออ
เอาสองต่ำมึง
เจ้าเบิ้งในไฮโลมันออกเอียง
มันมือตาละ
เออ
โอ้ ยายนี่มั่วกับมั่วตลอด มั่วตลอดกาล
เอาเนาะคืนทุนให้ลูกค้าเนาะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยก็ครึ่งก็ครึ่งก็โคตรแล้วก็จ่ายไปเบิดทุกอย่างมานี่ไหม
หนึ่งสองสาม
เออ คืนทุนให้ลูกค้าเนาะ
เดี๋ยวว่าได้เงินหลายแล้วบ่ อยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาถึงเจ้านี่เหรอ ทำไมถึงซ่าอย่างนี้เอง ถึงน้อยจัง
เป็นทุนให้ลูกค้านะโอ้เอียวบ่มา
อืม
เมื่อหน้าเจ้าเฮ็ดเจ้าซื้อโต๊ะใหญ่มาให้เด้อเจ้เด้อนั่งเล่นอยู่เทิงโซฟาเด้อเจ้เด้อ
เว้ย
สร้างไหมเนี่ยติ
ข้อย อยากนั่งนิ่มๆแหม
อืมมันต้องมีโตแบบโตไอ้ โลเกอร์เป็นพาสักการาชนะ
เออ
อ่า
สร้างไหมเนี่ยที่โมจักหมองสร้าง
อืม เดี๋ยวข้อยสั่งลูกน้องเอามาให้ดอก
อืม อืม
คือตัดขี้ขานไป
อืม
ให้ไปเด้อ
อืม
เบิ่งดูตาเนี่ย
เอาให้
ไปย่อ อิหยังสิกินบ่
อืม
สิกินบ่
บ่กินดอกยาติดโควิดน้ำจ้ะ
นึกว่าสิกิน หัว เห็นเงอะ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 ก็นึกว่าอยากกิน <laughs> บ่ติดหรอกคนไหนข้อยบ่ได้ไป อันนี้ได้ข้อย ป้องกันคักแท้
แล้วก็เอาจังซี่
ข้อย แต่ขนาดข้อยไปสร้างงานข้อยไปยืนเว้าอยู่ไกลๆพู้นเด้อข้อยก็ขึ้นรถหนึ่งสองสามสี่ห้า คำสามตัวเดียว
อ้าวเมาเด้อ
เออเมาก็เมารถข้อยลงบ่ทันถึกอยู่
อ่า สี่ห้าหก อ่า
อืม
ตัวเต็งเอามากักอันนั้นสี่ห้าหกหมด
อืม
อืม
อืมโอเค
จับเสียเสียดีจ้ะ
เออ หกห้าหกห้าเต็มเต็มจีน
พู้นน่ะ ไปหาเขาเจ้าเบิดเลย
เต็มเต็มตีนหกสูงสูงหกสูงถูก
เจ้าสิจับไปหยังล่ะก็จะไปจับตัวเก่าพู้นน่ะ
อันนี้เอามาใส่สี่ห้าหกให้หมดเออเอามาใส่สี่ห้าหกให้หมดอ่า
จับก็จับตัวผิดตัวเจ้าสิไปจับตัวถูกเขาเจ้าเฮ็ดหยัง เอ้า
อ่าเอามาใส่สี่ห้าหกให้หมด
กินก็สิไปกินตัวหกสูงเขาเจ้าเฮ็ดล่ะ
นี่ตัวกินก็ได้จับไปเลย
อ่า
นั่นน่ะ
อันนี้
โอ้
หก
ตื่นนอนยังนี่
หกสองก้อนอืม
เอานี่
หกสองก้อน
เดี๋ยว เอาออกมานับเอาออกมานับเพราะว่ามันได้พะโล้
อืม
เจ้าออกมานับเลยสองม้วนน่ะมันเท่าไหร่ของข้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ เจ้าแยกออกเลยห้ากับหกเพิ่นเพิ่นจ่ายบ่เป็น
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอา
ทั้งหมดเท่าไหร่
อันนี้อันนี้ ห้าพัน
เอออันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ห้าพัน
เออแล้วก็แลกแบงค์ห้าร้อย
อันนี้เจ็ดพัน
เออเออ แลกแบงค์ห้าร้อย ออกเออนั่นแหละให้เพิ่นจ่ายตามนั้นมาเท่านี้
อันนี้เจ็ดพันนะ
จ้าเจ็ดพัน
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด
อะไรอีกห้าร้อยอ่า อ่า
จ่ายตามนั้นมาเนี่ย
อ่า
สองดอกแล้วหกบัด
หกสองดอกอ่า หมื่นหนึ่งพัน
เงินห้าพัน
อันนี้สองดอกป่ะ
อ่า เอาอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสอง
นับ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 ไปหมื่นหนึ่งเลยเจมันมันจังบ่ยากไปนับไปหมื่นหนึ่งข้อย
ลบยังคือเหว แล้วก็ หาพันเนาะ
เบิ่งยากนำเออ
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
อืมโอ้ยสี่ประมาณ
เดี๋ยวมาหนึ่งสองหนึ่งสองข้อยก็
อ่า
อันนี้นำ
เดี๋ยวนับบาทเดียวเพราะว่าตาได้บ่เห็น
นับบาทเดียวโลด
สี่ประมาณซื้อๆนะ
เออบี้เพิ่น
พอกันบ่
ห้าพันห้า
หาปัญหาจ่ายไปหาปัญหาตอนนั้น
อันนี้จ่ายมา ห้าพันห้าตัวนี้
เอาไป
เนี่ยจะไปจ่ายให้สองดอกแค่ยังมันดอกเดียวตอนนั้น
เดียว
ห้าพันห้า
หาพันหาจะนับลงไปหาพันหา
อ่า เอาอีกเอาอีก
งง
โอ้
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าไป
โอเคเรียบร้อยโอ้เจ๊ะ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 อืม
เออสิไปงงอีหยังเนาะ
จังบาท ไม่งงยังงง
อืมหันซีมาเนี่ยอ่า ปิดซอยหันหันซีมามาหันนี่ปิดซอยเลี่ยงเลยนะ
เดี๋ยว
เต็มเครื่องเลยเจ้
อ่าปิดปิดซอยเลี่ยงเลย
เออไปลงมาทันถึงน้ำโมอยู่พอ อ๋อแลกแบงค์ร้อยนะไปลงมาถึกไปแลกเหรียญร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แบงค์ร้อยแล้วบ่ เหรียญแบงค์ร้อยเอา ลงมาถึก สี่สาม สี่สอง ไปหาสี่เลยหาสี่ เต็งสี่เลย
เอาเมา ทั้งหมดใส่หกสูงตัวเดียว หกสูงตัวเดียวโอเคนะครับ มันจะมีหกหกสาม โอ้โห
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
เรียบร้อยจ้ะ
โอ้ย จะมือปอกละบาด
บอกว่าหกสามหกหกสามมาสั่นมันจะออกโอ้จะมือที่เห็ดเป็นแต่ว่าตอน
เต็งสี่ออกสาม
อ่าโดนสามเท่าไหร่ พันเดียวสามพันหนึ่งเอาสมมติเป็นไปเลย
ได้สามพัน
โอ้ยตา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 ย